ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วครับฝนตกนะครับผม ว่าจะไปตกปลาก็ไปไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้มานี่เลยครับ ข่าวดัง ว่าเห็ดออกนะครับเห็ดลูกเห็ดเห็ดพอบเห็ดถอบ <laughs> เห็ดเพาะโอ้ย สารพัดเรียกนะครับผม ก็มีรถ คนมาหาอยู่ตรงนู้นนะครับนู่น ปองเพิ่งมาถึงนะครับไม่รู้ว่า จะได้จะโดนหรือไม่นะครับผม ก็หาไม่ค่อยเป็นนะครับเห็ดอันนี้ ตะปองไม่ คุ้นเคยในการหาเห็ดสักเท่าไหร่นะครับ ก็มาตามกระแสครับผม ตอนนี้ก็ ฝนลงเม็ด เริ่มนักเม็ดแล้วครับ ป่าก็เตียนๆนะครับไฟไหม้ ใบไม้ไม่มีนี่ครับอุปกรณ์ เอามาคุยเอามาเคลียร์นะครับเดี๋ยวดู จะลองหาดูครับผมไป เป็นไงลุ้นกันครับ เขาก็บอกว่าตามกอนะครับผม ใต้ใบมงใบไม้เขี่ยดูนะครับ ไม่รู้จะเจอหรือไม่นะครับผม ไม่เคยหาเลย เขาเจอกันแบบไหนก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับผมไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นรอยที่เขาคุยกันไว้นะครับนี่ คุยแหลกขนาดนี้เลยนะครับ การคุย นี่ก็รอยคุยนะครับ โอเคไปครับ เจอกระดูกสัตว์ครับผมน่าจะเป็นไอ้ ไดโนเสาร์นะครับผมน่าจะเป็นตามของทีเล็กนะครับ มีเขี้ยวด้วยครับ
Wow.
เจอดอกกระเจียวครับผม โอ้โห กำลังแตกเลยครับเห็ดไม่เจอ เจอดอกกระเจียวครับ เก็บก่อนแล้วกัน ต้มจิ้มน้ำพริกก็ยังดีนะครับ อุ๊ยเจอดอกกระเจียวอีกหนึ่งดอกครับผมเห็นจากไม่เจอเลยครับผม เจอแต่ดอกกระเจียว โอ้ย มันจะ มันจะแก่ละเก็บไปก่อนครับ โอเคเก็บ ตรงนี้น่าจะใช่นะครับนี่ มันจะเป็นฝาเห็ดนะครับ แต่มันเหมือนโดนน้ำ ไม่แน่ใจนะครับ ดูสิ น่าจะเป็นเห็ดนะครับแต่มันเน่าครับ เน่าน้ำมันจมน้ำ จะเจอมันสักดอกไหมเนาะเห็ดเนาะเห็ดเนาะ หายากครับผม เข้ามาได้กันเราทำไมหาไม่เจอ เจอดอกกระเจียวอีกแล้ว โอ้ยเห็ดไม่เจอครับผม เจอแต่ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวอีกแล้ว อันนี้ผักอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ บ้านท่านผู้ชมเรียกอะไรกันบ้างนะครับนี่ บ้านตะปองเรียกว่านเปาะนะครับ กินกับ ปลาบองนะครับยังลอย ใบม้วนๆนะครับ นี่ บ้านนานาแล้วก็ท่านผู้ชมเรียกอะไรนะครับ แต่บ้านตะปองเรียกว่านเปาะครับผม จิ้มน้ำพริกก็ได้อร่อยครับผมกินดิบ เอาครับ ตรงนี้เยอะเลยครับนี่ โอ้ย นี่ครับผม นี่ อันนี้อันใหญ่ นี่อะไรก็มีครับนี่ ว่านเปาะครับ กินดิบนะครับผม ครับผมก็ พักใหญ่ๆเลยนะครับ เจอแต่รอยเขาคุยนะครับผม ตะปองยังไม่เจอเห็ดสักเม็ดเลย เฮ้ ก็เดินไปพักแหละ ป่าไม่ถึงก็รกนะครับผม พอเดินได้ง่ายๆครับ ไป กลุ่มไหนกอไหนก็ ตะลอยคุยนะครับมีตะลอยคุย โอเคครับเดี๋ยวลองหาอีกแป๊บนึงครับผม ไป ไอ้ว่านสนีมันก็ขึ้นดีนะครับผมว่านเปาะนี่ดินแตกๆแล้วก็ดูดินแตกๆนะครับเจอแต่ว่าน เออ ตอนนี้ก็ วนกลับมาอยู่ที่เดิมแล้วนะครับหกโมงกว่าแล้วครับผม ตะปองก็ได้แค่ดอกกระเจียวแล้วก็ว่านเปาะนะครับ เห็ดยังไม่เจอสักดอกนะครับผมวันนี้เขาก็มาได้กัน ก็ได้กันคนละป๋องสองป๋อง <laughs> ตะปองยังไม่เจอหน้าเห็ดสักเม็ดสักดอกเลยนะครับ ก็เดินจนล้าแล้วครับ เดินเกือบชั่วโมงเลย วนไปวนมานะครับ ไปจนนู่นสุดนู่นไปนู่นตรงนู่น โอเคครับผม เดี๋ยวไง ตอนเช้าค่อยมาดูอีกทีครับมาพร้อมคนเยอะๆนะครับ ไปครับผม กลับบ้านก่อน เจอกันตอนเช้านะครับ หาข้างทางนะครับเผื่อเจอ โอเคไป